ดูดวงชาวราศีกุม นางฟ้าตกใจ ผีเต็มไปหมด โดยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตานี้เราแวดระวังเป็นพิเศษ โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตานี้พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในดวงชะตานี้เตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม นะผมด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนา ใครบางคนเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครที่ไหน นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นะผมโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า พระราชาแห่งถ้วยตกตำแหน่งในดวงชะตา The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีใดท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งดีงามอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง ในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิด นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนา The Sun แสงสว่างส่องแสงมาแปลว่าผีนะผมแต่ไม่หมดเนี่ยจะได้ไปหมดเนี่ยเพราะนางฟ้าตกใจใครมาทำลูกข้า นะผมการส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆการพลิกเปลี่ยนแปรผัน หนึ่งไม้เท้าตกตำแหน่งความตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง ดวงชะตาจะเปิดพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ นะผมให้ท่านเก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความสำเร็จดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ รับด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านจะเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นะผมปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม มันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จ ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังไม่หยุดหย่อนเข้ามาอย่างเต็มที่จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาและดวงชะตานี้จะกลัวใครเสียที่ไหน นะผมเข้ามาก็เข้ามาสิครับจัดหนักจัดเต็มผมกลัวคุณหรือเปล่าล่ะ นะผมเทพเทวดาดลบันดาลโดนจิตโดนใจให้แก่ท่านแล้วพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดี ครับให้ท่านลื่นเริงสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น ครับดวงชะตานี้จะเปิดนะผมโชคชะตารับทรัพย์โดยโชค ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ครับ ท้ายคลิปรับฟังชาวราศีกุมจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาชาวราศีกุมประจำเดือนนี้ เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีกุม เพราะพลังงานของจักรวาลกำลังหมุนเวียนมาสนับสนุนคุณในหลายๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสื่อสารและความคิดสร้างสรรค์ที่จะพุ่งสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณจะรู้สึกได้ถึงความกระตือรือร้นที่อยากจะลงมือทำสิ่งใหม่ๆ พร้อมกับมีแรงบันดาลใจที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ด้านการงาน โอกาสใหม่เคาะประตู สำหรับเส้นทางอาชีพการงานในเดือนนี้ ชาวราศีกุมจะได้รับพลังงานที่ดีในการแสดงออก และนำเสนอความคิดของตนเอง หากคุณเป็นคนที่ทำงานในสายงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบ การตลาด การเขียน หรืองานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณโชว์ศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นนักการตลาดดิจิทัล เดือนนี้อาจเป็นช่วงที่คุณนำเสนอแคมเปญใหม่ที่แหวกแนว และได้รับการตอบรับที่ดีกว่าที่คาดไว้ หัวหน้างานและเพื่อนร่วมงานจะประทับใจในแนวคิดที่สดใหม่ของคุณ หรือหากคุณทำงานในสายเทคโนโลยี นี่อาจเป็นเวลาที่คุณค้นพบวิธีแก้ปัญหาที่ทีมงานเขาติดขัดมานานทำให้คุณได้รับความเชื่อมั่นและความไว้วางใจเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีกุมต้องระวังในช่วงนี้คือ การกระจายสมาธิไปหลายทิศทางจนเกินไป เพราะพลังงานที่ดีและความคิดสร้างสรรค์ที่มีเยอะ อาจจะทำให้คุณอยากลองทำหลายอย่างพร้อมกัน แต่จงจำไว้ว่าการทำงานให้ลุล่วงทีละเรื่อง จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการทำหลายอย่างแต่ไม่จบสักที ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่มีการประชุมหรือการพบปะคุยงานที่สำคัญ อาจเป็นการนำเสนอโปรเจกต์ต่อหน้าผู้บริหาร หรือการเจรจาต่อรองกับลูกค้าใหม่ คุณจะมีเสน่ห์ในการพูด และสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นได้ง่าย จึงเป็นโอกาสดีที่ใช้ทักษะการสื่อสารของคุณเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับงาน สำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่ หรืออยากเปลี่ยนสายงาน เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากบริษัทที่สนใจตัวคุณ หรือมีคนรู้จักแนะนำโอกาสดีๆ ให้ แต่อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจทันที ให้เวลาตัวเองในการพิจารณาอย่างรอบคอบว่า โอกาสนั้นตรงกับเป้าหมายในระยะยาวของคุณหรือไม่ ด้านการเงิน รายรับดีแต่ต้องระวังการใช้จ่าย เรื่องของการเงินในเดือนนี้ ชาวราศีกุมจะมีดวงค่อนข้างดีในแง่ของรายได้ อาจมีเงินเข้ามาจากหลายช่องทาง ทั้งจากงานประจำที่อาจได้รับโบนัสหรือคอมมิชชั่นเพิ่มขึ้น หรือจากงานพิเศษที่ทำเสริมด้านข้าง บางคนอาจได้รับเงินจากการขายของที่สะสมไว้ หรือได้รับของขวัญเป็นเงินจากคนใกล้ชิด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นคนขายของออนไลน์เป็นงานเสริม ช่วงนี้ออเดอร์อาจจะเข้ามาเยอะกว่าปกติ หรือมีลูกค้าประจำแนะนำเพื่อมาซื้อของทำให้ยอดขายพุ่งสูงขึ้น หรือหากคุณทำงานประจำที่มีระบบคอมมิชชั่น การที่คุณปิดดีลได้มากขึ้นในช่วงนี้ก็จะทำให้รายได้เพิ่มตามไปด้วย แต่สิ่งที่ต้องระวังอย่างยิ่งคือเรื่องของการใช้จ่ายเงิน ที่อาจจะมากกว่าปกติ เพราะพลังงานในช่วงนี้ทำให้คุณรู้สึกอยากซื้อของใหม่ๆ โดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือของที่ทันสมัย คุณอาจเห็นโฆษณาหรือได้ยินเพื่อนชวนไปช้อปปิ้งแล้วรู้สึกอยากได้ตาม แต่ก่อนจะตัดสินใจซื้อทุกครั้ง ให้หยุดคิดว่าสิ่งนั้นเป็นของที่จำเป็นจริง ๆ หรือเป็นแค่ความอยากชั่วครั้งชั่วคราว การลงทุนในช่วงนี้ควรทำอย่างระมัดระวัง หากคุณกำลังคิดจะลงทุนในหุ้น หรือคริปโตเคอเรนซีให้ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ อย่าเชื่อคำแนะนำจากคนที่ไม่รู้จักดีพอ หรือหลงเชื่อเรื่องการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินความจริง นี่อาจเป็นช่วงที่มีคนพยายามชักชวนคุณเข้าไปในธุรกิจที่ดูดี แต่อาจมีความเสี่ยงสูง ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่เหมาะกับการวางแผนการเงินระยะยาว คุณอาจจะนั่งทบทวนรายจ่ายของตัวเอง และหาวิธีประหยัดเงินเพื่อเก็บไว้ใช้ในอนาคต การตั้งเป้าหมายการออมที่ชัดเจน เช่น การเก็บเงินซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือเพื่อการลงทุนระยะยาว จะช่วยคุณมีวินัยทางการเงินมากขึ้น ความรักสำหรับคนโสด เปิดใจให้คุณใหม่ สำหรับชาวราศีกุมที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมากๆ เพราะคุณจะมีเสน่ห์ที่ดึงดูดคนอื่นได้ง่ายกว่าปกติ ความเป็นตัวของตัวเองและความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น จะทำให้คุณโดดเด่นในสายตาของคนรอบข้าง การรู้จักคนใหม่ในช่วงนี้อาจจะเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบ บางคนอาจพบเจอผ่านการแนะนำจากเพื่อน บางคนอาจได้รู้จักผ่านกิจกรรมกลุ่ม งานอีเวนต์ หรือแม้แต่ผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ออนไลน์ ที่สำคัญคือ คนที่คุณจะได้รู้จักในช่วงนี้ มักจะเป็นคนที่มีความคิดเหมือนกับคุณ หรือมีงานอดิเรกที่ถูกคอกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณไปร่วมงานเปิดตัวสินค้าใหม่ของบริษัทหนึ่ง คุณอาจจะได้พูดคุยกับคนที่มาร่วมงานด้วย และรู้สึกว่าคลิกกัน หรือถ้าคุณเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย ไปวิ่งที่สวนสาธารณะเป็นประจำ อาจจะมีใครสักคนที่วิ่งผ่านมาทักทายและค่อยๆ คุ้นเคยกันจนกลายเป็นมากกว่าเพื่อนคนรู้จัก อย่างไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่ชาวราศีกุมต้องระวังคือ อย่าเพิ่งเปิดใจมากเกินไปตั้งแต่ต้น เพราะคุณอาจจะหลงไหลในความรู้สึกใหม่ๆ และมองข้ามสัญญาณเตือนที่บอกว่า คนนั้นอาจไม่ใช่คนที่เหมาะสมกับคุณ ให้เวลากับความสัมพันธ์ในการพัฒนาอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป เรียนรู้ที่จะฟังเสียงหัวใจ แต่ก็ใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจด้วย บางคนอาจจะได้กลับมาติดต่อกับคนเก่าที่เคยสนิทกันแต่ไม่ได้คุยกันมานาน การพบกันใหม่นี้อาจจะไม่เกิดความรู้สึกที่แปลกใหม่ แต่ก่อนจะคิดอะไรต่อควรถามตัวเองว่าเหตุผลที่เลิกคุยกันตอนนั้นคืออะไร และปัญหานั้นได้รับการแก้ไขแล้วหรือยัง ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ดีสำหรับการออกเดท จะรู้สึกผ่อนคลายและเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น การพูดคุยจะลื่นไหลและเกิดความเข้าใจกันได้ง่ายขึ้น ถ้ามีใครชวนออกไปข้างนอกอย่าปฏิเสธนะ เพราะนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ดี ความรักสำหรับคนมีคู่ สื่อสารเพื่อความเข้าใจ สำหรับชาวราศีกุมที่มีคู่อยู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการสื่อสาร บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่เข้าใจความต้องการหรือความรู้สึกของคุณ หรือในทางตรงกันข้าม คุณอาจจะไม่เข้าใจว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร ซึ่งสิ่งนี้อาจจะนำไปสู่ความเข้าใจผิดหรือความขัดแย้งเล็กน้อย กุญแจสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ให้แข็งแรงในช่วงนี้คือ การหาเวลาคุยกันอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่คุยเรื่องงานหรือเรื่องประจำวัน แต่ลองคุยเกี่ยวกับความรู้สึก ความฝัน และสิ่งที่อยากทำร่วมกันในอนาคต การเปิดใจและรับฟังกันจะช่วยให้ทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่ค่อยมีเวลาให้ แทนที่จะเก็บความรู้สึกไว้ในใจจนระเบิด ลองหาเวลานั่งคุยกันอย่างสงบมาก คุณต้องการความใส่ใจมากขึ้น หรือถ้าคู่ของคุณบ่นว่าคุณใช้เวลากับงานหรือเพื่อนฝูงมากเกินไป ก็อย่ารีบโต้เถียง ลองฟังและพยายามหาจุดดุลยภาพที่พอใจทั้งสองฝ่าย ช่วงต้นเดือนอาจจะมีเหตุการณ์เล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เกิดการทะเลาะกัน อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ เช่น การตัดสินใจว่าจะไปทานข้าวที่ไหน หรือจะใช้เงินซื้ออะไรดี แต่อย่าให้เรื่องเล็กๆ เหล่านี้ลุกลามจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ ลองหาทางประนีประนอมและยอมรับว่าทุกคนมีความเห็นที่แตกต่างกัน หากคู่ของคุณเป็นคนที่ชอบความโรแมนติก ช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีที่จะสร้างความประหลาดใจให้เขาหรือเธอ ไม่จำเป็นต้องเป็นของแพงหรูหรา แค่ส่งข้อความหวานๆซื้อของโปรดมาให้ หรือชวนไปทานข้าวที่ร้านที่เคยไปกินครั้งแรก ก็สามารถทำให้อีกฝ่ายมีความสุขได้แล้ว สำหรับคู่ที่กำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นถัดไป ไม่ว่าจะเป็นการมั่น แต่งงานหรือย้ายเข้าอยู่ด้วยกัน เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการคุยเรื่องราวนี้อย่างจริงจัง อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจทันที แต่ใช้เวลานี้ในการวางแผนร่วมกันว่าจะดำเนินการอย่างไรให้ดีที่สุดสำหรับทั้งคู่ ช่วงปลายเดือนความสัมพันธ์จะเข้าสู่ช่วงที่สงบและอบอุ่นมากขึ้น คุณจะรู้สึกได้ว่าความรักของทั้งคู่แข็งแรงขึ้นจากการที่ทั้งคู่ผ่านอุปสรรคเล็กๆน้อยๆมาด้วยกัน การที่ทั้งสองคนให้เวลากันและกันมากขึ้น จะทำให้ความสัมพันธ์ยืนยาวและมีความสุข โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีกุมในทุกๆด้าน แต่สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักสมดุล ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การใช้เงิน หรือการใช้เวลากับคนรัก จงใช้เหตุผลควบคู่ไปกับการตามใจตัวเอง และอย่าลืมว่าความสุขที่แท้จริงมาจากที่เรารู้จักตัวเอง และรู้ว่าเราต้องการอะไรจากชีวิต ขอให้โชคดี และมีความสุขตลอดเดือนนี้นะครับ